รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเค ไม่มีอะไรขาดตกแล้ว อ่า หวังว่าจดหมายนี้คงจะถึงโดยเร็ว
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าคุณส้มสวัสดีครับเชิญนั่งครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ
รายการที่จะพาไปรู้ พาไปเรียนให้เซียนมลายูกันครับ
อาจารย์คะ
ครับผม
มีของจะส่งหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นจดหมายที่ผมเตรียมตัวจะส่งไปที่สิงคโปร์ครับ
อืม
พอดีว่าจะไปเที่ยวสิงคโปร์เลย
อ๋อ
ส่งจดหมายไปให้เพื่อนรู้ก่อนเออคุณส้ม
ดีงามค่ะค่ะ
คุณส้มทราบไหมว่าแถวนี้มีไปรษณีย์ไหม
มีค่ะอาจารย์นี่ออกไปนิดเดียวเนี่ยก็เจอแล้ว แต่เดี๋ยวพอเสร็จรายการเนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกทางอาจารย์อีกทีดีไหมคะ
อือฮึ ได้เลยครับ ขอบคุณมากเลย
อืม
ทีนี้วันนี้เนี่ยคุณส้มได้เตรียมตัวมาเรียนคำศัพท์ใหม่หรือยังครับ
พร้อมตั้งแต่ที่บ้านเลยค่ะอาจารย์
อ่าเยี่ยมเลย
<laughs>
ก็เห็นผมส่งจดหมายอย่างเงี้ยแน่นอนผมก็เลยเตรียมคำศัพท์เกี่ยวข้องกับไปรษณีย์และจดหมายดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมหรือว่าผู้ที่ติดตามรายการของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำเกี่ยวกับจดหมายเนาะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีทั้งพวกส่งจดหมายทางไปรษณีย์ก็มีเนาะแล้วก็ส่งผ่านพวกบริษัทเอกชนที่รับส่งพวกเอกสารหรือจดหมายทางในในประเทศและระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมมากครับ
อืม อ๋อ ใช่ ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมจะไปเรียนคำศัพท์กันค่ะ ไปเกร็ดความรู้กันก่อนกับเรื่องราวที่น่าสนใจช่วงนี้ กับช่วงอะไรคะอาจารย์
มลายูรู้ยัง
ตอนปีนังฮิล ปีนังฮิล จุดชมวิวสุดฮอตของปีนังที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ปีนังฮิลนั้นอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ แปดร้อยสามสิบ เมตร ด้านบนอากาศดีมากๆ สามารถชมวิวของปีนังได้ในมุมมองที่สวยงาม บนปีนังฮิลยังมีที่เที่ยวที่ห้ามพลาดนั่นก็คือ ปีนังฮิลแฮบิแทตอุทยานแห่งชาติ โดยภายในจะมีทางเดินชมธรรมชาติเหนือยอดไม้หรือ Tree Top Walk ให้เราสามารถเดินไปสำรวจต้นไม้ และดูค่างแว่น พร้อมชมวิวเมืองปีนังได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่นี่ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะอาจารย์
ครับ
อุปกรณ์คือแบบเกือบครบเลย
เพียบ พร้อมครบเลยนะครับใครที่อยู่ในวงการนี้นะส่งจดหมายบ่อยๆรับจดหมายบ่อยๆนะ
ค่ะ อืม อืม
คุ้น
ใช่ จริงๆอ่ะสมัยก่อนนะอาจารย์ส้มมาชอบแบบสะสมสแตมป์มาก
ครับ อืมอืมอืม
คือแบบมีเยอะมากเลยค่ะอาจาร่ย์อืม
ใช ไม่ว่าจะเป็นสแตมป์ที่เราตัดมาจากจดหมายที่เขาส่งแล้วใช่ไหมเออหรือไม่ก็ถ้าคนที่เขาสะสมจริงๆเขาจะเป็นพวกสแตมป์วันแรกจำหน่ายหรือสแตมป์ชุดพ่วกนี้มันมีคุณค่านะครับ
ใช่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  ใช ใช่ ซื้อแบบว่าใส่สมุดเลยอ่ะ
อืม ใช่
จริงค่ะ
อุ้ยพูดพอพูดเรื่องเรื่องไปรษณีย์เรื่องสแตมป์แล้วอยากสอนแล้วอ่ะคุณส้ม
อ่าอ่ะอาจารย์เริ่มเลยค่ะ
<laughs> อ่างั้นคำศัพท์แรกนะครับ พูดถึงไปรษณีย์นะอ่าเราก็ต้องรู้จักคำว่าที่ทำการไปรษณีย์นะในภาษามาเลเซียหรือภาษามลายูนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
ใช้คำว่า pejabat pos
เปิดจาบัสโปส
อย่า pejabat pos นะ
อืม โปส
pejabat pos โอเคนะครับ pejabat แปลว่าสำนักงาน
อืม
ส่วน pos ก็คือส่งอะไรส่งจดหมายส่งไปรษณีย์นะฉะนั้น
อืม
pejabat pos ก็คือที่ทำการไปรษณีย์ครับ
นะคะ โอ้ยที่ทำการไปรษณีย์ผ่านไปแล้วค่ะสิ่งที่สำคัญคุณผู้ชมเหมือนเป็นตัวกลางในการที่จะสื่อสารกับคนก็คือต้องเป็นจดหมายแน่นอน
ครับ สื่อสารระหว่าง อ่าถูกต้อง สิ่งนั้นก็คือ surat
สุรัต
surat เนี่ย
สุรัตนี่อยู่ในนี้นะ
<laughs> ใช่
อยู่ในนี้เล
นะฮะ
ยนี่อยู่ในนี้เลย
บางคนยังมีจดหมายบางฉบับเก็บไว้ถึงทุกทุกวันนี้เลยนะเออจดหมาย่บางบางบางฉบับเนี่ยมีเขาเรียกมีความทรงจำดีๆนะอ่าโอเคอ่าฉะนั้นในซองมีจดหมายแล้วใช่ไหมอ่าในซองมีจดหมายเรียกว่า
ใช่ ใช ใช่ อืม ค่ะ อืม
surat แล้ว
ค่ะ
นอกซองก็คือซองเนี่ยนะในภาษามลายูใช้คำว่า
ค่ะ
sampul
Sampul
อ่า sampul นะครับ sampul เฉยๆก็ได้หรือเราจะต่อกับคำว่าเมื่อกี้ก็คือคำว่า
อืม
surat ก็เป็น sampul surat
ค่ะ
ก็ขยายความได้เต็มเลยก็คือซองจดหมายอ่าได้ทั้งสองแบบนะ sampul เฉยๆก็ได้
อืม ค่ะ
sampul surat ก็ได้
ก็ได้ค่ะ
ครับ
นี่เลยแต่อันนี้ส้มชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมอีนี่คือสแตมป์ค่ะ
สแตมครับ
สแตมป์พูดยังไงดีคะอาจารย์อันนี้
อ่าสแตมในภาษามลายูก็ setem
เซอร์แตม
จริงๆก็ทับศัพท์สแตมในภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเขาออกเป็น
อืม
เอส อี เสียงเป็นเซอร์ซะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสแตมนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าไม่มีจดหมายติดอ่าถ้าไม่มีจดหมายฮะนะเออไม่ถ้าไม่มีสแตม
<laughs>
<laughs> ลิ้นพันลิ้นพันถ้าไม่มีสแตมเราส่งจดหมายไม่ได้นะลำบากคนรับอีกต้องจ่ายแทน
ใช่ โดนตีกลับอีกต่างหากนะคะ
<laughs> ใช่ใช่อ่ะ
นี่แหละค่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยบังหน้าผมใหญ่เลยเออนะ
กล่องใหญ่ ๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมเขาก็จะมีเป็นกล่องใหญ่กล่องเล็กกล่องขนาดกลางแล้วแต่ว่าเราจะส่งอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือกล่องไปรษณีย์อืม
ถูก นะบางทีเราต้องนอกจากจดหมายเนาะเออเป็นแผ่นๆบางทีต้องส่งของส่งอะไรเนี่ย
ใช่ เยอะแยะเลยทันสมัยอาจารย์ค่ะ
นะไปรษณีย์ก็ช่วยเราได้เยอะใช่ ฉะนั้นตัวนี้เรียกว่า kotak อ่าโก
หึ
kotak
โกตะ
อ่าฉะนั้นพอรวมกันก็ได้ kotak pos
โกตะโปสอ๋อ
อ่า kotak แปลว่ากล่องกล่องอะไรก็ได้ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะอ่าเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
kotak พอเป็นชี้เฉพาะไปว่ากล่องจดหมายหรือกล่องไปรษณีย์เราจะใช้คำว่า
อืม
kotak pos
อืม แล้วก็เขาก็จะยื่นให้เราเราก็เอาของใส่
โอเค ถูกต้อง ใช่
แล้วเราก็จะไปส่งให้กับคนที่เขาเหมือนต้องเขียนให้เราว่าส่งอะไรยังไงจ่ายค่าใช้จ่ายไป
อืม อ่าใช่ถูกต้อง ถูกต้องใช่ฉะนั้นอ่าเราต้องมีอะไรบ้างเขียนที่อยู่เนาะ
นะคะ ค่ะ อ่าเอาที่อยู่มาก่อนที่อยู่ค่ะอาจารย์
<laughs> ที่อยู่อ่าที่อยู่เนี่ยนะครับไอ้ที่เนี่ยนะเราเห็นนะเออ
อุ๊ยอันนี้มีที่อยู่จริงด้วยแหละ
ที่อยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ผู้ส่งที่อยู่ผู้รับเราใช้ความหมายเดียวกันคือ
ใช่ค่ะ
alamat
Alamat
Alamat นะ alamat แปลว่าที่อยู่
อืม แปลว่าที่อยู่
อ่าจากนั้นเราก็จะจ่าหน้าซองอ่าจ่าหน้าซองจ่าหน้ากล่องนะที่อยู่ของผู้ส่งคือใครนะครับจำเป็นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าหากว่าเราส่งไปไม่ถึงแล้วมันต้องตีกลับเนี่ยเขาจะได้เราจะได้รับของคืน
อ๋อ
ผู้รับก็สำคัญนะครับอ่า
อืม
alamat ของผู้รับก็สำคัญฉะนั้น
อืม
อ่าเรามาดูคำต่อไปนะครับ
ค่ะ
การเขียนอ่าเขาได้เขียนจดหมายอย่างเงี้ยนะเราก็จะใช้คำว่า
อ่า ใช่เขียนจดหมาย
tulis surat
Tulis surat
อ่า tulis อ่า tulis tulis
Tulis
<laughs> ต้องมี s ด้วยนะ
ต้องต้องยิ้มก่อน Tulis
เออนะตัวสะกดของภาษามลายูสำคัญนะมันมีอักษรไหนก็ตามเลยต้องออกเสียงให้ชัดนะ tulis
อืม อืม Tulis
surat
surat
อ่า tulis surat tulis แปลว่าเขียน surat แปลว่าจดหมายฉะนั้น
อืม ค่ะ
tulis surat ก็เขียนจดหมาย
ค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยเราเขียนแล้วเราก็ไปหยอดตู้ไปรษณีย์ได้เนาะอ่าปัจจุบันก็มีอยู่นะ
ใช่ใช่อาจารย์ อ๋อ
แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะชอบไปส่งที่ที่ที่ไปรษณีย์เลยที่ทำการเลย
เพราะว่าเราส่งหลายอย่างค่ะอาจารย์
ส่งหลายอย่างแล้วเร็วด้วยนะฮะไอ้ตู้ไปรษณีย์ตัวนั้นเราจะเรียกว่า
อืม
peti surat pos
Peti surat pos
อย่า peti surat pos นะครับอันนี้ก็ตู้ใหญ่ๆนะครับโอเคทีนี้
ก็คือตู้ไปรษณีย์ใหญ่ๆเลย
พอเราเขียน
อืม
menulis เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือ tulis surat แล้วเนี่ย
อ๋อ
ส่งเมื่อกี้ผมบอกแล้วไปส่งในตู้ใช่ไหมอ่าไม่ว่าจะไปส่งไปในตู้หรือไปส่งที่ที่ทำการไปรษณีย์ภาษามลายูคำว่าส่งคือคำว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
mengirim surat
ขออีกทีเลยค่ะอาจารย์
mengirim
Mengirim
<laughs> Mengirim surat mengirim ก็ส่งอ่ะ
อ่า
เออถ้าเราจะส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความก็เรียก
ค่ะ
mengirim หมดเลยนะ
อืม
อ่าแต่เราขยายด้วยคำว่า surat เป็นจดหมายเมื่อกี้ฉะนั้น mengirim surat ก็คือ
ค่ะ ส่งจดหมายแต่ทีนี้มีในประเทศด้วยอาจารย์
ส่งจดหมายทีนี้ อ่า
แล้วก็ต่างประเทศด้วยโอ้เดี๋ยวนี้แบบ
ถูกต้อง ถูกก็ที่ผมจะส่งเมื่อกี้ไงฮะส่งไปที่สิงคโปร์อย่างเงี้ยเขาเรียกส่งต่างประเทศฉะนั้น
worldwide มาก ค่ะ อือฮึ
ส่งในประเทศก่อนดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะส่งกันในประเทศก็คือ
ค่ะ
dalam negeri
หืม
dalam negeri
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มีหืม
<laughs> ผมหือผมหือด้วยผมตกใจ
ยังไงต่อคะ
<laughs> โอเคอ่าอ่าช้าๆเนาะ
ค่ะ
dalam
Dalam
negeri
Dalam negeri
ya dalam negeri dalam แปลว่าใน
อืม อืม
negeri ก็คือนครานครนะ
อ๋อ
รากศัพท์เดียวกัน
ค่ะ
negeri ก็ประเทศฉะนั้น dalam negeri ก็
ค่ะ ในประเทศ
ในประเทศส่วนต่างประเทศเราใช้คำว่า
ค่ะ
luar negeri
Luar Luar negeri
Ya luar negeri อันนี้ก็คือต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ฉะนั้นถ้าเราจะให้เต็มประโยคก็คือ surat dalam negeri
อืม
อ่า surat surat dalam negeri จดหมายในประเทศ surat surat luar negeri
ค่ะ อ่า ค่ะ
surat surat luar negeri
ค่ะ
จดหมายต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการส่งจดหมายการติดต่อกับที่ทำการไปรษณีย์ครับ
ค่ะ ได้มาหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมคำศัพท์ที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของทั้งไปรษณีย์แล้วก็จดหมายต่างๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ
ครับ
พูดจามลายูส้มก็อยากรู้เหมือนกันว่า เวลาที่เรานะคะจะพูดเป็นบทสนทนาที่เอาไปใช้ได้จริงเนี่ย
อือฮึ
เขาจะพูดยังไงกันบ้างตื่นเต้นมากไปช่วงนี้กันเลยค่ะ พูดจามลายูค่ะ ได้เวลามาฝึกพูดเป็นประโยคกันเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์คะเริ่มกันเลยค่ะ
ครับผม อ่ะอยากพูดอะไร
จริงๆ อยากพูดว่าเอาเราอยากจะส่งจดหมายใช่ไหมคะส้มก็จะพูดประโยคสั้นๆ
อืม
แค่ว่า
อ่า
ส้มต้องการส่งจดหมายฉบับนี้
อ่าโอเค ถ้าคุณส้มต้องการส่งจดหมายฉบับนี้แล้วไปพูดกับคนที่ทำงานในที่ทำการไปรษณีย์นะเราก็สามารถพูดได้เลยว่า
ค่ะ อืม
saya ingin mengirim surat ini
อ่า
โอเค อีกทีนะ
ค่ะ
saya ingin mengirim surat ini โอเค เดี๋ยวคุณส้มพูดตามผม saya
Saya
ingin
ingin
mengirim
mengirim
surat
surat
ini
ini
Saya ingin mengirim surat ini
อืม
ฉันต้องการส่งจดหมายฉบับนี้นะถ้าจะส่งไปไหนอย่างกรณีอย่างเราทำรายการนี้เพื่อให้ผู้ที่ติดต่อกับชาวต่างชาติเนาะโดยเฉพาะชาวมาเลชาวบรูไนชาวสิงคโปร์เนี่ยสามารถนำไปคุยกับเขาได้เนี่ยเราก็เติมอีกอีกวลีหนึ่งหรืออีกคำหนึ่งก็ได้ก็คือคำว่า
ค่ะ เออๆค่ะ อืม
ke แล้วก็ประเทศที่เขาจะส่งอ่าอย่างเช่น
Ke
ke Malaysia
อืม
อ่าก็ไปยังประเทศมาเลเซียอย่างนี้เป็นต้นหรือ
อ๋อ
ke Singapura ก็ส่งไปสิงคโปร์อ่าฉะนั้นถ้าทั้งประโยคก็
อืม
saya ingin mengirim surat ini ke Malaysia อ่านะครับอันนี้ก็เป็นประโยคที่จะบอกสามารถบอกได้ว่าเออฉันต้องการส่งจดหมายฉบับนี้ไปยังประเทศมาเลเซียครับ
อืม นะคะ ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชม
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าส้มบอกว่า ส้มต้องการส่งของชิ้นเนี้ย
อ่าฮะ
ไปยังประเทศมาเลเซียอันนี้ยาวหน่อยอาจารย์
อ่าโอเค ยาวหน่อยนะครับแต่ประโยคก็จะคล้ายๆกันเพราะว่าจดหมายก็เป็นซองที่เราเห็นเนาะส่วนพัสดุนะฮะมันก็จะเป็นกล่องแล้วใช่ไหมอาจจะบางคนอาจจะส่งรองเท้าส่งเสื้อส่งเนคไทหรืออะไรก็ตามที่อยากส่งกลับบ้าน
ใช่ใช่ อืม อืมอืม ค่ะ
<laughs> อยากส่งไปหาเพื่อนอันนี้ใช้ได้เลยนะครับอ่าอ่า saya ingin hantar barang ini ke Malaysia โอเคขอพูดอีกทีเนาะ
อืม ค่ะ
saya ingin hantar barang ini ke Malaysia อ่าทีนี้คุณส้มพูดตามผมครับ saya
Saya
ingin
ingin
hantar
hantar
barang
barang
ini
ini
ke
ke
Malaysia.
Malaysia.
โอเค saya ingin hantar barang ini ke Malaysia. Saya ก็คือฉันนะมันจะค่ล้ายกับประโยคแรกเลยเนาะ saya ingin เนี่ย
ใช อืม ค่ะ
ฉันต้องการฉันอยากจะเนี่ยนะครับ hantar นะ hantar แปลว่าส่ง
อ๋อ hantar แปลว่าส่ง
ใช่ก็มีความหมายเดียวกับ ngirim เมื่อกี้ก็คือ mengirim เมื่อกี้นะ
ค่ะ อือฮึ
mengirim เนี่ยรากศัพท์คือ kirim อันนี้ก็คือรากศัพท์คือ
ค่ะ
hantar นะ
อ่า
เหมือนกันแปลว่าส่งเพียงแต่ว่าถ้า hantar เราจะเป็นของอส่งของที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ถ้า mengirim เนี่ยอาจจะส่งเป็นข้อความได้
อ๋อ อืม
ส่งเป็นจดหมายเล็กๆได้อ่ะอันนี้ก็คือ
อืม
hantar ที่แปลว่าส่ง
Hantar <laughs> หมายถึงว่าส่งของใหญ่
<laughs> hantar <laughs> โอ้
เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจกำลังท่องฮันตา
ตกใจเลยนะฮะ นึกว่าเปิดดูรายการสยอง <laughs> ไม่ใช่แซวเล่นแซวเล่นนะ
ไม่ใช่
เป็นท่าทางที่
ต่อค่ะ
hantar อย่างนั้นนะทำทำทำตาโตๆ
ใช่ไงก็ฮันตา อืม
<laughs> โอเค barang แปลว่าของนะอ่านะครับ
ค่ะ
Ini ก็ของชิ้นนี้อ่า ke Malaysia ส่งไปยังประเทศมาเลเซียโอเค
ใช่แล้ว อืม
Saya ingin hantar barang ini ke Malaysia ฉันต้องการส่งของชิ้นนี้ไปประเทศมาเลเซียครับ
อืม อ่าสองประโยคผ่านไปแล้วนะคะ
อือฮึ
คุณผู้ชมเวลาที่เราไปไปรษณีย์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นตามธรรมเนียมเลยเราต้องเอาสิ่งที่เราจะส่งเนี่ยชั่งไว้บนตราชั่ง
ครับ ถูกต้อง
ใช่เพื่อแบบชั่งว่าน้ำหนักเท่าไหร่ก็ต้องแบบคิดเงินเพิ่มตามตามน้ำหนักนะ
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่
ค่ะเราต้องพูดไงคะอาจารย์อย่างนี้
อ่าฉะนั้นอันนี้เนี่ยปกติผมจะยกตัวอย่างประมาณว่าถ้าเราอ่าอยู่ที่ทำการก็คือเราทำงานที่ไปรษณีย์เออ
ใช่หรือถ้าเกิดเขาพูดกับเราด้วยหรือว่าเราฟังจากเขาเราจะได้แปลออกใช่ไหม
เออ อ่าถูกถูกถ้าเราอยู่เมืองสมมติเราไปมาเลไปอินโดจะส่งของกลับมาเขาอาจจะต้องพูดประโยคนี้
ค่ะ
หรือถ้าเราอยู่เมืองไทยแน่นอนเราก็พูดให้ชาวต่างชาติฟังนะก็คือ
อืม
silakan letak kotak di atas timbang
อืม
โอเค silakan letak kotak di atas timbang โอเคนะเดี๋ยวพูดช้าๆตามผมครับ silakan
Silakan
letak
letak
kotak
kotak
di
di
atas
atas
timbang โอเค
timbang
silakan letak kotak di atas timbang
อืม
silakan เนี่ยมันแปลว่าเชิญกรุณานะก็คือเป็นคำขอร้องอะนะ silakan letak แปลว่าวาง
ค่ะ อืม อ๋อ letak แปลว่าวาง
อ่าก็คือภาษาไทยก็กรุณาวางช่วยวาง <laughs> นะได้โปรดวางอ่าได้หมดเลยนะอยากจะ
ค่ะ อ่า <laughs> วางเถอะ
วางเถอะ <laughs> นะโอเค kotak แปลว่ากล่องอ่าส่วนใหญ่
ค่ะ
kotak เราใส่กล่องมาเรียบร้อยแล้วนะเออกว่าจะไปชั่งเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณส้มจะส่งรองเท้าไปให้เพื่อนเนี่ยเอายังหิ้วรองเท้าไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่กล่องให้เรียบร้อยนะโอเคมันก็จะเป็น
ตะโกตะแปลว่ากอง ไม่ได้ไม่ได้ อืม
kotak ละอ่ะ kotak di atas แปลว่าข้างบนนะ
อ๋อ
timbang แปลว่าตาชั่ง
ค่ะ
นะบางคนเรียกกิโลนะ
ติมบัง
timbang คือตราชั่งอ่ะโอเคฉะนั้น silakan letak kotak ini นะ silakan letak kotak di atas timbang ก็วางกล่องบนตราชั่งครับ
อืม ค่ะโหคุณผู้ชมวันนี้ครบถ้วนจริงๆอาจารย์บอกเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปส่งจดหมายเหรอคะ
ถูกต้องก็คุณส้มสัญญากับผมแล้วเนี่ยว่าเดี๋ยวจะพาไปส่ง
อืม ได้ค่าพาไปส่งเนี่ยเอ่อต้องมีค่าหัวนิดนึงอาจารย์ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเองโอ้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้หกสิบบาทครับ
ค่ะ ไม่แต่คุณค่าตอนด้วยนะคะ
โอ้ยห้าสิบกับตอนนี้หลายตังค์เลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
หลายตังค์อ่าเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้อาจารย์ไปส่งของก่อนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ